วิมลเกียรตินิเทสสูตร ตอนปริเฉทที่ 9 อไทวตธรรมทวารวรรค ครั้งนั้นแลท่านวิมลเกียรติ อุบาสกได้กล่าวกับโพธิสัตว์ทั้งหลายว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ โพธิสัตว์จะเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร คือประตูแห่งความไม่เป็นคู่อย่างไรหรือหนอแล ขอท่านผู้เจริญทั้งปวงโปรดแสดง มนติของท่านแต่ละท่านออกมาเถิด ลำดับนั้นในท่ามกลางธรรมสันนิบาต มีโพธิสัตว์ชื่อพระธรรมอิสวงศ์จึงกล่าวขึ้นว่า ดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ ความเกิดความดับชื่อว่าเป็นคู่ธรรม แต่เนื้อแท้สิ่งทั้งปวงปราศจากความเกิดขึ้น เมื่อเป็นดังนี้จึงไม่มีอะไรดับไป ผู้ใดได้รู้ถึงอนุตปาทธรรมกสันติ ดังกล่าวจึงชื่อว่าเข้าสู่อไทยวตธรรมทวาร พระคุณรักโพธิสัตว์กล่าวว่า อันตาอันตนิยะ ขยายความนะผม อันตนิยะคือทำลายตัวตน ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ เหตุเพราะมีตัวตนจึงมีสิ่งที่ เนื่องด้วยตน เมื่อปราศจากตนเสียแล้ว สิ่งที่ เนื่องด้วย ของตนก็ไม่มี จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทยวตธรรมทวาร พระอนินมิสโพธิสัตว์กล่าวว่า ความเสวยภพชาติ ความไม่เสวยภพชาติ ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ แต่เนื้อแท้ธรรมทั้งปวงเป็นสุญญตา ปราศจากผู้เสวย จึงปราศจากสิ่งที่พึงถือเอาไว้เป็นของได้ เพราะปราศจากสิ่งอันพึงยึดมั่น จึงไม่มีอุปทาน ไม่มีการละอุปทาน ไม่มีกิเลสกรรม ไม่มีการปฏิบัติเพื่อพ้นกิเลสกรรม นี้แลชื่อว่าเข้าสู่อไทยวตธรรมทวาร พระคุณเสขรโพธิสัตว์กล่าวว่า มนธรรม ขยายความนะครับผม มนธรรมคือมนทินนะครับผม วิมลธรรม ขยายความครับผม วิมลธรรม คือไม่มีมนทิน ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ ผู้ใดเห็นแจ้งในสภาวะตามเป็นจริงของมนธรรม อันเป็นสุญญตาไซวิมลธรรมก็ย่อมพลอยไม่มีไปด้วย ย่อม อนุโลมเป็นไปในนิโรธ นี้แหละชื่อว่าเข้าสู่อไทยวตธรรมทวาร พระสุขโพธิสัตว์กล่าวว่า อารมณ์หกขยายความให้ผมอารมณ์หกคือสิ่งที่จิตไปรับรู้ทางทวารทั้งหกรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ธรรมารมณ์ วิปัสสัญญา ขยายความผม วิปัสสัญญาคือสัญญาคาดเคลื่อนจากธรรมดา อันเป็นไปในอารมณ์เหล่านั้นจึงว่าเป็นธรรมคู่ เมื่อปราศจากความหวาดหวั่น เพราะอารมณ์หกจึงไม่มีวิปัสสัญญา เมื่อไม่มีวิปัสสัญญาก็ปราศจาก วิกลปะ ขยายความให้ผม วิกลปะคือการไปการมา ผู้รู้แจ้งดังนี้จึงชื่อว่าเข้าสู่อทัยวัตธรรมทวาร พระสมัตตจัสสุโพธิสัตว์กล่าวว่า สภาวะอภาวะ ชื่อเป็นคู่ธรรมคู่ ผู้ใดรู้แจ้งเนื้อแท้สภาวะก็คือสภาวะไม่มีเกิดความยึดถือในอภาวะ ว่ามีอยู่อีกด้วย ตั้งอยู่ในสมาธรรมจึงชื่อว่าเข้าสู่อทัยวัตธรรมทวาร พระสีหัตถโพธิสัตว์กล่าวว่า จิตโพธิสัตว์ จิต อรหันตสาวก ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ ผู้ใดพิจารณาเห็นสภาวะแห่งจิตเป็นสุญญตาเป็นมารยา ปราศจากแก่นสารเนื้อแท้ไม่มีอะไรที่เป็นจิตโพธิสัตว์ หรือจิตอรหันตสาวก จึงชื่อว่าเข้าสู่อทัยวัตธรรมทวาร พระบุษโพธิสัตว์กล่าวว่า กุศลอกุศลชื่อว่าเป็นธรรมคู่ผู้ใดไม่เกิดความรู้สึกยึดถือ ก่อเกิด กุศลหรืออกุศล รู้แจ้งเห็นจริงเข้าถึง อัปปนิหิตธรรม ขยายความนะผม อัปปนิหิตธรรมคือธรรมที่ทำให้หลุดพ้นด้วยปัญญาจากการเห็นทุกขัง ความตั้งอยู่ไม่ได้ จึงชื่อว่าเข้าสู่อทัยวัตธรรมทวาร พระสิงหราชาโพธิสัตว์กล่าวว่าบาปบุญชื่อว่าเป็นธรรมคู่ผู้ใดรู้แจ้งว่าเนื้อแท้ภาวะแห่งบาปมิได้ผิดแปลกจากบุญเลย ใช้วชิระปัญญาเข้าไปตัดความติดแน่นในลักษณะแบ่งแยกเสียได้ ไม่มีผู้ถูกผูกพันหรือไม่มีผู้หลุดพ้น จึงชื่อว่าเข้าสู่อทัยวัตธรรมทวาร พระสิงหมติโพธิสัตว์กล่าวว่า อาสวะอนาสวะ ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ผู้ใดเข้าถึงความจริงว่าสัพพธรรมเป็น สมตาขยายความครับผมสมตาคือความเสมอภาค ย่อมไม่เกิดอาสวะสัญญาหรืออนาสวะสัญญาขึ้น ไม่ยึดถือในสภาวะ ไม่ยึดถือในอภาวะ จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระวิสุทธิญาณโพธิสัตว์กล่าวว่า สังคตะ อสังคตะชื่อว่าเป็นธรรมคู่ผู้ใดพ้นจากสิ่งที่พึงนับได้ จิตของผู้นั้นว่างเปล่า เขาย่อมมีปัญญาอันบริสุทธิ์ ปราศจากสิ่ง ขัดข้องจึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระนารายณ์โพธิสัตว์กล่าวว่า โลกิยะ โลกุตตระ ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ เนื้อแท้ โลกิยธรรมเป็นสุญญตาอันเป็น เดียวกับ โลกุตตระ ฉะนั้นจึงไม่มีการเข้าสู่โลกิยะหรือการออกไปจากโลกิยะ ไม่มีความ ไหลเอ่อล้นหรือความฟุ้งซ่านจึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระสุภมติโพธิสัตว์กล่าวว่าความเกิดความตายนิพพาน ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ ผู้ใดเห็นแจ้งว่าสภาวะแห่งความเกิดความตาย เนื้อแท้ปราศจากความเกิดความตาย ไม่มีความผูกพันหรือความหลุดพ้น ไม่มีความลุกโพลงหรือความดับความเย็น ผู้เห็นแจ้งดังนี้จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร สันทิฏฐิโก กล่าวว่าความสิ้นไปแห่งกิเลส ความไม่สิ้นไปแห่งกิเลส ชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้ของสภาพธรรมนั้น ความสิ้นไปก็คือความไม่สิ้นไป ธรรมนั้นล้วนเป็น สภาวะอันไม่มีขอบเขต สภาวะอันไม่มีขอบเขตก็คือสุญญตา เพราะเป็นสุญญตาจึงปราศจากขอบเขตไม่มีที่สิ้นสุด ผู้ใดเข้าถึงความจริงดังนี้ จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระสมันตรักษ์โพธิสัตว์กล่าวว่า อัตตา อนันตา ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ อันที่จริงอัตตาย่อมหาไม่ได้เลย แล้ว อนันตาจะมีได้อย่างไร ผู้ใดรู้แจ้งในธรรมตายเป็นจริงดังนี้ ย่อมไม่มีเกิดความยึดถือในอัตตาอนันตา จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระวิชุเทพ โพธิสัตว์กล่าวว่า พระวิชุเทพโพธิสัตว์กล่าวว่า วิชาอวิชชาชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้สภาวะแห่งอวิชชาก็คือวิชา แม้วิชาก็ ไม่พึงยึดมั่นเมื่อพ้นจากสภาวะแห่งการนับเสียได้ตั้งอยู่ในภูมิอันสม่ำเสมอไม่เป็นสอง ผู้เช่นนี้จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวัตธรรมทวารพระปริยทัตโพธิสัตว์กล่าวว่ารูปกับความศูนย์ของรูปชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้รูปก็คือสุญญตามิใช่ต้องรอให้รูปธรรมแตกดับไปจึงเรียกว่าสุญญตาแท้จริงสภาวะแห่งรูปขยายความนะผม รูป รูปคือรูปรูปเสียงรูปกลิ่นรูปรส รูปสัมผัสรูปธรรมารมณ์นะครับผม ย่อมเป็น สุญญตาอยู่โดยธรรมดา แม้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณกับความสูญแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็คือสุญญตามิใช่ต้องรอให้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับไปเสียก่อนจึงเรียกว่า สุญญตาแท้จริงสภาวะแห่งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณย่อมเป็นสุญญตาอยู่โดยธรรมดาผู้ใดเห็นแจ้งแทงทะลุในเรื่องนี้ได้จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวัตธรรมทวาร พระวิทยา ลักษณ์โพธิสัตว์กล่าวว่า มหาภูตรูปสี่ขยายความนะผมมหาภูตรูปสี่คือดินน้ำลมไฟนะครับผมกับอากาศธาตุชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้สภาวะแห่งธาตุสี่ก็คืออากาศธาตุนั้นเช่นเดียวกับอดีต อนาคตอันเป็นสิ่งว่างเปล่าดังนั้นปัจจุบันก็ว่างเปล่าผู้ใดรู้แจ้งธาตุต่างๆดังนี้จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวัตธรรมทวาร พระศรีมนัสโพธิสัตว์กล่าวว่า จักษุกับรูปชื่อว่าเป็นธรรมคู่ผู้ใดเห็นแจ้งว่าเนื้อแท้สภาวะแห่งจักษุเป็นสุญญตาย่อมไม่เกิดหลงโลภโกรธต่อรูปชื่อว่าเป็นธรรมอัน สงบระงับแม้โสตะกับเสียง คาละกับกลิ่นชีวหากับรส กายกับโกฏฐัพพะมานะกับธรรมารมณ์ต่างก็เป็นคู่หากรู้แจ้งว่าสภาวะเหล่านี้เป็นสุญญตาใจก็ไม่เกิดหลงโลภโกรธในธรรมารมณ์เป็นต้นชื่อว่าเป็นธรรมอันสงบระงับผู้ตั้งอยู่ในภูมิดังกล่าว จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวัตธรรมทวาร พระอักเสย มติโพธิกล่าวว่าท่านกับการอุทิศมุ่งต่อ สัพพัญญุตญาณนะผมขยายความผมสัพพัญญุตญาณคือญาณหรือปัญญารู้แจ้งทุกสิ่ง นะครับผม ชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้สภาวะแห่งทานก็คืออันเดียวกับสภาวะอุทิศมุ่งต่อ สันเพ ชุยาดานขยายความครับผมสันเพชุยาญาณญาณหรือปัญญารู้แจ้งทุกสิ่งนั่นเองแม้สิ่งขันติวิริยะทยาน ปรัชญากับการอุทิศมุ่งต่อสัพเพ ชุดาญาณก็เป็นธรรมคู่แต่เนื้อแท้บารมีเหล่านี้มีปรัชญาบารมีเป็นต้น เป็นสภาวะเดียวกับการอุทิศมุ่งต่อสัพเพชุดาญาณผู้ใดเข้าถึงเอกี ภาวะลักษณะได้จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรม ทวาร พระคัมภีร์ปัญญาโพธิสัตว์กล่าวว่า สุญญตาวิโมกข์ ขยายความให้ผมสุญญตาวิโมกข์ความหลุดพ้นด้วยปัญญาจากการ พิจารณาเห็นอัตตา อนิมิตตวิโมกข์ขยายความผมอนิมิตตวิโมกข์ก็คือความหลุดพ้นด้วยปัญญาจากการพิจารณาเห็นอนิจจัง อัปปนิหิตวิโมกข์ขยายความผมอัปปนิหิตวิโมกข์คือความหลุดพ้นด้วยปัญญาจากการพิจารณาเห็นทุกขังนะครับผม ชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้สุญญตาวิโมกข์ก็คือนิมิตนิมิตนั้นก็คืออัปปนิหิตะผู้ที่เข้าถึงสุญญตาอนิมิตะ อัปปนิหิตะ ย่อมปราศจากจิต มโน วิญญาณในวิโมกข์ ธรรม อันใดอันหนึ่งย่อมเป็นไปได้ทั้งสามวิโมกข์ชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรม พระสันติอินทรีย์โพธิสัตว์กล่าวว่า พุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้สภาวะแห่งพุทธะก็คือธรรมะสภาวะแห่งธรรมนั้นเองก็ชื่อว่าเป็นสงฆ์ สภาพแห่งคุณรัตนตรัยเป็นอสังขตะมีคุณอนันต์ดุจอากาศ สิ่งทั้งปวงก็มีสภาวะอย่างเดียวกันผู้ใดปฏิบัติตามคุณดังกล่าวได้จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระจิตนิราวรโพธิสัตว์กล่าวว่ากายเป็นกายนิโรธชื่อว่าเป็นธรรมคู่เนื้อแท้กายกับกายนิโรธเป็นสภาพเดียวกันข้อนั้นเพราะเหตุเป็นไฉนก็เพราะว่าผู้ที่เห็นแจ้งในสภาวะธรรมตามจริง แห่งการนี้ย่อมไม่เห็นว่ามีกายหรือความ นิโรธของ ความนิโรธไปของกายกายกับกายนิโรธไม่เป็นสองไม่มีวิกลปะ เขาผู้นั้น ไปบังเกิดความหวาดหวั่นจึงชื่อว่า เข้าสู่อไทวตทวาร พระอนุตตรกุศลโพธิสัตว์กล่าวว่ากายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ เนื้อแท้สุจริตกรรมทั้งสามล้วนปราศจากลักษณะปรุงแต่งกระทำใดๆเลย เมื่อกายปราศจากลักษณะปรุงแต่งนั้นก็คือวาจาปราศจากลักษณะปรุงแต่ง เมื่อวาจาปราศจากลักษณะปรุงแต่งนั้นก็คือมโนทั้งสามขยายความผม มโนทั้งสามคืออนุพิญญา ไปโลภอยากได้ของเขา อพยาบาทไม่พยาบาทปองร้ายเขา สัมมาทิฏฐิเห็นชอบตามรองของธรรม ปราศจากลักษณะปรุงแต่ง เมื่อธรรมทั้งสามปราศจากลักษณะ ปรุงแต่ง ปราศจากลักษณะปรุงแต่งนี้ได้ จึงชื่อว่าอไทวตธรรมทวาร พระบุญเขตโพธิสัตว์กล่าวว่า ปุยาภิสังขาร อปุยาภิสังขาร อเนชภิสังขาร ขยายความนะผม ขออภัยครับ บุญญาภิสังขาร คือสภาพ ปรุงแต่งกรรมฝ่ายดีนะครับผม อปุญญา ภิสังขาร คือ สภาพปรุงแต่งกรรมฝ่ายชั่ว อเนชาภิสังขาร คือปรุงแต่งในญาณสมาธิ เป็นสุญญตา เมื่อเป็นสุญญตาแล้วที่ไหนจะมีอปุยาภิสังขาร อปุยาภิสังขาร อเนชาภิสังขาร ผู้ที่ไม่ก่อสังขารทั้งสามให้มีขึ้นจึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระโพธิสัตว์อวตังสกะโพธิสัตว์กล่าวว่า ความเรามีเขา ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ผู้ใดเห็นธรรมว่าเหล่านั้นไม่มีตามเป็นจริง ย่อมไม่เกิดความยึดถือว่ามีเขามีเรา เมื่อไม่ยึดถือในธรรมคู่นี้ ก็ไม่เกิดอหังการและ ปรังการขึ้น ขยายความนะครับผมขออภัย ปรังการคือมะมังการของกูนะครับผม จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระคุณคันโพธิสัตว์กล่าวว่าผู้บรรลุกับธรรมที่บรรลุชื่อว่าเป็นธรรมคู่ ผู้ใดรู้แจ้งว่าเนื้อแท้ปราศจากผู้บรรลุกับธรรมที่บรรลุ เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ย่อมไม่มีสิ่งอันพึงยึดถือ หรือสิ่งอันพึงละใดๆ เมื่อไม่มีการยึดและไม่มีการละ จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทวตธรรมทวาร พระจันทร์อุตตรโพธิสัตว์กล่าวว่าความมืดกับความสว่าง ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ เนื้อแท้ไม่มีสภาพมืดหรือ สภาพสว่าง อันเป็นอไทวตะ เช่นอะไร สัญญาเวทยินนิโรธสมาบัตินะครับผมย่อมไม่ มีสภาพมืดหรือ สภาพสว่างลักษณะแห่งธรรมทั้งปวงก็ดุจเดียวกันผู้ใดเข้าถึงโดยสมธรรมขออภัยครับสมธรรมอันสม่ำเสมอดังกล่าว จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทยวัตธรรมทวาร พระรัตนมุลหัตถโพธิสัตว์กล่าวว่าความยินดีในนิพพานความ นิพพิทาในสสารวัฏ เป็นชื่อเป็นธรรมคู่ผู้ใดหากไม่เกิดความยินดีในนิพพานไม่เกิดความหน่ายในสสังวัน ชื่อว่าพ้นจากธรรมคู่ข้อนั้นเหตุเพราะดังหรือก็เพราะว่าเมื่อมีการถูกผูกพันถึงความหลุดพ้นแต่โดยปรมัตถ์เนื้อแท้ไม่มีผู้ใดที่ถูกผูกพันเลยก็เลยจะมีใครเล่าที่จะหลุดพ้นออกไป ฉะนั้น เมื่อไม่มีสภาพผูกพันก็ย่อมไม่มีสภาพหลุดพ้นย่อมไม่มีความยินดีและไม่มีความ นิพพิทา ทำให้เช่นนี้จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทยวัตธรรมทวาร พระมณีเสขรโพธิสัตว์กล่าวว่า สมามัคมิจฉามัคชื่อว่าเป็นธรรมคู่ผู้ที่ตั้งอยู่ในสมาภูมิย่อมไม่เกิดวิกลปะว่านี่เป็นสมามัคนั้นเป็นมิจฉามัคผู้ใดพ้นจากธรรมคู่นี้ไปได้จึงชื่อว่าเข้าสู่อไทยวัตธรรมทวาร พระอนันทสัตตโพธิสัตว์ กล่าวว่าสัตว์กับอสัตว์ชื่อว่าเป็นธรรมคู่ผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงย่อมไม่เกิดทิฏฐิว่านี่มีสภาวะจริงจะป่วยกล่าวไปใหญ่กับที่จะเกิดทิฏฐิว่านี่เป็นสภาวะเท็จเล่าข้อนั้นเพราะเหตุ ดังหรือก็เพราะว่าอันความรู้แจ้งเห็นจริงนั้นย่อมมิได้เห็นด้วยมัจจสุแต่เห็น ได้ด้วยปัญญาจักษุเท่านั้นและปัญญาจักษุนี้เล่าย่อมไม่มีการเห็นหรือไม่เห็นจึงชื่อว่าเข้าสู่อไทยวัตธรรมทวาร โพธิสัตว์ทั้งหลายต่างก็ได้เช ลงทัศนะขยายความผม เชลงทัศนะคือออกความคิดเห็นนะครับผม ของแต่ละท่านออกมาด้วยประการฉนี้และแล้วทั้ง ขอไปครับและแล้วที่ประชุมจึงพากันบุฉาพระมัชชุสีโพธิสัตว์ขึ้นว่าข้าแต่ท่านผู้นิรทุกข์ ก็โพธิสัตว์เข้าสู่อไทยวัตทวารวิถีนั้น เป็นประการฉันใดหนอ พระมัชชุสีโพธิสัตว์วิสัญชนาว่า ตามมิตรของกระผม ในธรรมทั้งหลายเมื่อปราศจากคำพูดปราศจาก โวหารปราศจากการแสดงปราศจากความคิดรู้คำหนึ่งพ้นจากการ บุจฉา วิสัญนา นั่นคือการเข้าสู่อไทยวตธรรมทวารลำดับนั้นแลพระมัชชุสีถามท่านวิมลเกียรติคฤหบดีว่า ดูก่อนท่านคฤหบดีพวกอาตมา ทั้งปวงต่างก็ได้เฉลยพจน์ของตนแล้วบัดนี้เป็นวาระของท่านจะพึงเฉลยบ้างโดยประการฉันใดหนาโพธิสัตว์จึงเข้าสู่อไทยวตธรรมทวารวิถี ครั้งนั้นแลท่านวิมลเกียรติคฤหบดีได้สงบนิ่งปราศจากความวจนะใดๆพระมัชชุสีโพธิสัตว์จึงเปล่งสาธุการขึ้นว่าสาธุสาธุเมื่อปราศจากอสังขระโอหารวจนะบัญญัติใดๆจึงนับได้ว่าเป็นการเข้าสู่อไทยวตธรรมทวารวิถีโดยแท้จริงทีเดียว เมื่อที่ประชุมแสดงอไทยวตธรรมทวาร กถานี้จบลง มีโพธิสัตว์500รูปในธรรมสภานั้นต่างก็บรรลุเข้าสู่อไทยวตทวารได้สำเร็จอนุตตรปาฐธรรมกสันติด้วยประการฉะนั้นแลปริเฉทที่9อไทยวตธรรมทวารมรรค ทวารวรรคก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมหากข้าพเจ้าได้อ่านออกเสียง เอ่ยพระนามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่านอักขระไม่ถูกต้องกราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โปรดเมตตาประทานอภัยเสริมเติมปัญญาให้กับตัวข้าพเจ้าและพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งขอบพระคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ